อาสาสมัครเนี่ยค่ะเวลาตอนที่ได้ทำงานแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้ทำได้ยาวนานก็คือได้พลังกำลังใจจากผู้โทรในบางครั้งเนี่ยได้เล่าระบายหลังจากที่มีอาสาสมัครตั้งใจรับฟังด้วยใจผู้โทรบางครั้งจะมีการอวยพรขอให้อาสาสมัครมีความสุขนะเป็นกำลังใจให้กับผู้โทรที่ไม่สบายใจทุกข์ใจอีกแนวยาวนะนับว่าเป็นพลังกำลังใจให้กับอาสาสมัครมากแล้วก็ในการทำงานในความเป็นองค์กรก็ได้มิตรภาพที่มีความอบอุ่นระหว่างอาสาสมัครด้วยกันสิ่งนี้ก็เป็นพลังเป็นกำลังใจที่ทำให้อาสาสมัครเนี่ยอยู่มาได้อย่างยาวนานเพราะว่ามีความอบอุ่นบางครั้งไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติเลยล่ะนะคะเพราะพวกเราก็จะให้ความรักอบอุ่นผูกพันกัน แล้วหลักการอีกประเด็นหนึ่งที่พบแล้วก็ตอบในแนวทางเดียวกันก็คือความเป็นการทำงานในสมาริตันเนี่ยหลักการของสมาริตันไม่เปิดเผยตัวเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำงานเนี่ยค่ะในบางครั้งมีลักษณะ introvert บุคลิกภาพที่เป็นฐานบุคลิกเดิมเพราะฉะนั้นการที่ไม่เปิดเผยตัวแล้วก็แก่นขององค์กรที่เป็นการทำงานก็ยิ่งทำให้ตัวอาสาสมัครเหมือนตอบโจทย์ในชีวิตนะที่ตรงกับบุคลิกภาพของตัวเองด้วย รวมไปถึงการที่มีกิจกรรมที่เราทำร่วมกันเป็นระยะระยะก็ยิ่งเป็นตัวเสริมที่ทำให้สร้างความผูกพันได้มากขึ้น แล้วข้อสุดท้ายที่เป็นความรู้สึกที่สำคัญเลยก็คือว่าการที่อาสาสมัครได้ช่วยเหลือผู้คนที่มีความทุกข์ใจเนี่ยสิ่งนี้เราคิดว่าเป็นการช่วยผู้โทรแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอทำงานไปยาวนานทำให้รู้สึกว่ามันเห็นคุณค่าของความเป็นตัวเราเองมีการเห็นคุณค่าที่เราได้ทำประโยชน์ได้ช่วยเหลือผู้คนผลจากการที่เราได้ทำวิจัยเชิงคุณภาพสัมภาษณ์เชิงลึกมิติต่างๆจะเห็นว่าเป็นเชิงบวกมากเลยที่ทำให้แนวทางด้านของการทำงานผู้ที่มาเป็นอาสาสมัครยาวนานซึ่งตรงกับทฤษฎีที่ได้นำมาใช้คือใช้ positive psychology จิตวิทยาเชิงบวกคนที่ทำงานแล้วมีความสุขมันก็ทำให้มีพลังกำลังใจแล้วก็ทำงานได้อย่างยาวนานนะคะเป็นตัวอย่างสำหรับองค์กรที่เป็นองค์กรการกุศลถ้าณตรงนี้เนี่ยมีทางด้านของหลักการที่ชัดเจนมันก็ทำให้ผู้ที่เข้ามาทำงานในองค์กรนั้นเนี่ยสามารถอยู่ได้ยาวนานด้วยนะคะ งานวิจัยฉบับนี้เนี่ยโอ้เป็นประโยชน์กับสังคมเยอะมากหลายหน่วยงานมากซึ่งยุคใหม่เนี่ยมีการทำงานที่เป็นจิตอาสาเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำงานเป็นจิตอาสาได้อยู่ในองค์กรที่มีหลักการที่ชัดเจนองค์กรที่สร้างใหม่เริ่มใหม่นะคะก็สามารถนำแนวความคิดของสมาริตันเนี่ยไปปรับใช้ได้หรือว่าคนที่ตั้งใจอยากทำงานจิตอาสาชัดเจนกับตัวเองเห็นว่าตัวเองมีบุคลิกยังไงเราได้เลือกองค์กรที่ไปทำเนี่ยตรงกับบุคลิกของเราก็ยิ่งทำให้เราทำงานในองค์กรนั้นแล้วก็เป็นการที่ผูกพันกันและกันนะคะ คนที่ทำงานมายาวนานถึง 41 ปี องค์กรตั้งมาเนี่ย 46 ปีเนี่ยตอบคำหนึ่งค่ะ บอกว่าการทำงานจิตอาสาของสมาริตันเป็นเหมือนการที่เราทำงานเป็นหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าชีวิตจะทำงานอื่นๆมากมาย หรือทำกิจการทั้งหลายแหล่ในชีวิต แต่งานเป็นอาสาสมัครสมาริตันมันเป็นหน้าที่เหมือนเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราไปทำงาน เพราะฉะนั้นการทำงานของการเป็นอาสาสมัครที่นี่เนี่ยก็เลยเป็นอะไรยิ่งผูกพันในใจของพี่ที่ทำแล้วก็มีความสุขอิ่มใจด้วยค่ะ